ผู้ทำสัทธรรมให้อันตรธาน นัยที่ 1 ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพวกที่แสดงสิ่งที่ไม่ใช่ธรรมว่าเป็นธรรม ภิกษุเหล่านั้นชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อทำมหาชนให้เสื่อมเสีย ทำมหาชนให้หมดความสุข ทำไปเพื่อความฉิบหายแก่มหาชน ไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูล เป็นไปเพื่อความทุกข์ทั้งแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นย่อมประสบสิ่งไม่ใช่บุญเป็นอันมาก และได้ชื่อว่าทำสัทธรรมนี้ให้อันตรธานไปอีกด้วย ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพวกที่แสดงสิ่งที่เป็นธรรมว่าไม่ใช่ธรรม ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพวกที่แสดงสิ่งที่ไม่ใช่วินัยว่าเป็นวินัย ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพวกที่แสดงสิ่งที่เป็นวินัยว่าไม่ใช่วินัย ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพวกที่แสดงสิ่งอันตถาคตไม่ได้ภาสิทธิ์ไว้ ไม่ได้กล่าวไว้ ว่าตถาคตได้ภาสิทธิ์ไว้ ได้กล่าวไว้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพวกที่แสดงสิ่งอันตถาคตได้ภาสิทธิ์ไว้ ได้กล่าวไว้ ว่าตถาคตไม่ได้ภาสิทธิ์ไว้ ไม่ได้กล่าวไว้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพวกที่แสดงกรรมอันตถาคตไม่ได้ประพฤติปฏิบัติมา ว่าตถาคตได้ประพฤติปฏิบัติมา ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพวกที่แสดงกรรมอันตถาคตได้ประพฤติปฏิบัติมา ว่าตถาคตไม่ได้ประพฤติปฏิบัติมา ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพวกที่แสดงสิ่งอันตถาคตไม่ได้บัญญัติไว้ ว่าตถาคตบัญญัติไว้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพวกที่แสดงสิ่งอันตถาคตได้บัญญัติไว้ ว่าตถาคตไม่ได้บัญญัติไว้ ภิกษุเหล่านั้นชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อทำมหาชนให้เสื่อมเสีย ทำมหาชนให้หมดความสุข ทำไปเพื่อความฉิบหายแก่มหาชน ไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูล เป็นไปเพื่อความทุกข์ทั้งแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นย่อมประสบสิ่งไม่ใช่บุญเป็นอันมาก และได้ชื่อว่าทำสัทธรรมนี้ให้อันตรธานไปอีกด้วย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์ตรัสว่าสังฆเภท สังฆเภท ดังนี้ สงฆ์จะเป็นผู้แตกกันด้วยเหตุมีประมาณเท่าไรเล่าพระเจ้าข้า อานนท์ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมแสดงสิ่งที่ไม่ใช่ธรรมว่าเป็นธรรม ย่อมแสดงสิ่งที่เป็นธรรมว่าไม่ใช่ธรรม ย่อมแสดงสิ่งที่ไม่ใช่วินัยว่าเป็นวินัย ย่อมแสดงสิ่งที่เป็นวินัยว่าไม่ใช่วินัย ย่อมแสดงสิ่งอันตถาคตไม่ได้ภาสิทธิ์ไว้ ไม่ได้กล่าวไว้ ว่าตถาคตได้ภาสิทธิ์ไว้ ได้กล่าวไว้ ย่อมแสดงสิ่งอันตถาคตได้ภาสิตไว้ ได้กล่าวไว้ ว่าตถาคตไม่ได้ภาสิตไว้ ไม่ได้กล่าวไว้ ย่อมแสดงกรรมอันตถาคตไม่ได้ประพฤติปฏิบัติมา ว่าตถาคตได้ประพฤติปฏิบัติมา ย่อมแสดงกรรมอันตถาคตได้ประพฤติปฏิบัติมา ว่าตถาคตไม่ได้ประพฤติปฏิบัติมา ย่อมแสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้บัญญัติไว้ ว่าตถาคตบัญญัติไว้ ย่อมแสดงสิ่งที่ตถาคตบัญญัติไว้ ว่าตถาคตไม่ได้บัญญัติไว้ ภิกษุเหล่านั้นย่อมทอดทิ้งกัน ย่อมแยกจากกัน ย่อมทำสังฆกรรมแยกกัน สวดปาติโมกข์แยกจากกัน ด้วยวัตถุ10ประการนี้ อานนท์ สงฆ์จะเป็นผู้แตกกันด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แล ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็บุคคลผู้ที่ทำลายสงฆ์ผู้พร้อมเพรียงกัน จะประสบผลอะไรพระเจ้าข้า อานนท์ บุคคลผู้ที่ทำลายสงฆ์ผู้พร้อมเพรียงกันนั้น จะประสบผลอันเผ็ดร้อน ซึ่งตั้งอยู่ตลอดกัปหนึ่ง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็ผลอันเผ็ดร้อนซึ่งตั้งอยู่ตลอดกัปหนึ่งคืออะไรพระเจ้าข้า อานนท์ บุคคลผู้ที่ทำลายสงฆ์ผู้พร้อมเพรียงกันนั้น จะเสวยผลกรรมอยู่ในนรกตลอดกัปหนึ่ง คาถาผนวกท้ายพระสูตร บุคคลผู้ทำลายสงฆ์ให้แตกกัน ยินดีแล้วในการแตกแยก ตั้งอยู่ในอธรรม เป็นผู้เข้าถึงอบาย เข้าถึงนรก ตั้งอยู่ในนรกนั้นตลอดกัปหนึ่ง ย่อมพลาดจากธรรมอันเกษมจากโยคะ ย่อมเสวยกรรมอยู่ในนรกตลอดกัปหนึ่ง เพราะทำลายสงฆ์ผู้พร้อมเพรียงกันให้แตกกัน พุทธวจนะหมวดธรรม เปิดธรรมที่ถูกปิด เล่มที่ 12 เดรัจฉานวิชา หน้าที่ 94 ถึง 97